พี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม มาพี่น้องครับผมมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องเลขตารางชุด6ตัวนะครับ มาแล้วนะครับผมของงวดวันที่16กรกฎาคม2568เด้อพี่น้องเด้อเอามาแล้วพี่น้องครับผมข้อมูลมาไวนะครับข้อมูลมาไวมาลงให้ไวเลยพี่น้องครับผมให้พี่น้องเอาไป ไว้พิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อเอามาแล้วนะครับผมเนาะสำหรับในงวดนี้ครับผมเนาะแนวทางชุดนี้แม่นมากๆพี่น้องครับผมเนาะเอาให้มาเบิ่งสถิติย้อนหลังกันอีกจักหน่อยนะพี่น้องเนาะบางท่านอาจจะยังบ่เห็นพี่น้องครับผมเขาดีมากๆครับผมเนาะเลข6ตัวแต่ว่ามันก็อยู่น้ำดวงเฮาคือเก่านะครับผมเนาะผู้ลางคนจับได้ก็ได้นะครับผมได้หลายคนอยู่ครับผมรอบที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ2 4 6 9 1พี่น้องครับผม4 6 9 1นะครับผมเนาะหลายคนก็จับคู่ได้ครับผมกับมานกันอยู่บางคนก็จับบ่ถึกครับผมจับบ่เบิดว่าซั่นก็ บางคนก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะก็อยู่น้ำดวงน้ำโชคของเฮาครับผมเนาะ รอบนี้ก็หลายคนก็ปังอยู่ครับผมเนาะนี่เด้อเขาครับผม1กรกฎาคมเขาทั้งบนทั้งล่างเลยครับผมเนาะ16มิถุนาเขาตะ2 9ครับผมเนาะแล้วก็1มิถุนาเขาบนเขาล่างคือกันเห็นบ่ครับผมเนาะ เกือบแตก3แตก3พร้อมนี่ครับผมเนาะ3 2 5พี่น้องครับผมเนาะสังเกตเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อเลขนะครับผมชุดนี้ถ้าผู้ใดจับได้ก็ได้แน่นอนพี่น้องครับผมเนาะ ข้อมูลสถิติดีมากๆพี่น้องครับผมเนาะเอามาบัดนี้พี่น้องครับผมมาเบิ่งกันสำหรับในงวดนี้นะครับผมเนาะ16นะครับผม16กรกฎาคมพี่น้องมาแล้วเด้อพี่น้องเอาเลขสวยมากครับผมเนาะเลขสวยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเอาให้เบิ่งกันชัดๆนะครับผมพี่น้องครับผมซูมเบิ่งกันชัดๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเอาไปไว้เด้ออย่าเดี๋ยวลืมกันนะครับผมเนาะให้พี่น้องแคปหน้าจอเอาไปไว้เบิ่งกันนะครับผมห้ามลืมเด็ดขาดนะครับผมบางครั้งผมสุดท้ายผมอาจจะลืมก็ได้นะพี่น้องเนาะเอานี่ วันที่16กรกฎาคม2568พี่น้องครับผมข้อมูลเด้อพี่น้องเด้อแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องครับผม16กรกฎาคมนะครับผมนะเลข ตารางนะครับผมมีอยู่6ตัวคือเก่าพี่น้องครับผมมี4มี8มี2มี1มี5มี7พี่น้องครับผมเนาะเอามาตัวใดพี่น้องลองไปจับคู่เด้อนะครับผมเนาะลองไปจับคู่กันนะครับผมเดี๋ยวสำหรับตัวเด่นนะครับผมนี่งวดที่ผ่านมาผมให้ตัวเด่น4บนนี่ครับผมเขา4นะครับผมเนาะ46มันบ่มี46นะเสียดายพี่น้องครับผมเนาะน่าเสียดายมาก46ผมบ่มีเดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยว ผู้ใดถารอโค้งสุดท้ายก็ได้เนาะเดี๋ยวผมจะมาสรุปตัวเด่นให้นะครับผมเนาะแต่ว่าแน่ๆก็ได้แล้วล่ะมีอยู่ในนี้เด้อพี่น้องเด้อมีคือกันครับผมเนาะ กับสูตรแนวทางที่ผมเฮ็ดไว้ให้นะครับผมยังไม่ได้เฮ็ดเดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวครับผมเนาะผมจะมาดูอีกที่นึงครับผมตอนนี้ยังไม่มีเวลาครับผมเนาะก็เพิ่งได้ข้อมูลมาตอนนี้พี่น้องครับผมเลยเอามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องไว้เบิ่งกันนะครับผมบางท่าน นะครับผมอาจจะเอาไป ต่อยอดกันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาไว้กันครับผมสำหรับงวดนี้ครับผมเนาะเลขตาราง6ตัวเด้อพี่น้อง4 8 2 1 5 7พี่น้องครับผมเนาะ16กรกฎาคม2568เอาจับคู่มันๆเฮงๆปังๆกันแม่นๆเด้อพี่น้องเด้อให้จับมันๆ ให้ปังๆกันอย่าลืมจับเอาให้กันได้เบิดกะผมว่า ผมว่ามันก็ได้นะครับผมเนาะถ้าโชคดีถ้าบางคนโชคดีก็ได้บนได้ล่างนะครับผมได้3ตัวนะครับผมเนาะเกือบนี่รอบนี้บ่แน่อาจจะได้3ตัวได้พี่น้องเด้อมันมาบนมาล่างแล้วบาดเนี่ยบ่แน่อาจจะมา3ตัวก็ได้นะครับผม เอาตามนี้นะครับผมเนาะเพื่อเป็นแนวทางกันได้อพี่น้องเด้อข้อมูลมาไวลงให้ไวนะครับให้พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้นะครับผมเนาะให้พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้ได้อพี่น้องเด้อ เถื่อลืมกันลืมกันพลาดครับผมชุดนี้ละกับเจเล็กครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลงเจเล็กให้ได้พี่น้องเด้อเจเล็กก็ได้มาแล้วนะครับเจเล็กก็เดินดีพี่น้องครับผมเจเล็กก็เดินดีมากๆให้4เม็ดเดียวเข่า4พี่น้องครับผมตัวจับคู่ให้น่าเสียดายนะครับผมพลาดไปแต้มเดียวนะพี่น้องเนาะมันข้ามไปนะครับผมเนาะเพิ่นให้4 3 4 5 4 7มันออก4 6พี่น้องเนาะ เอาตามนี้แล้วพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางกันนะครับผมเป็นข้อมูลกันผู้ใดอยากจะเอาไปต่อยอดไปทำคลิปนะครับผมเอาไปโพสต์ ลงเพจก็ได้ครับผมไป YouTube ช่อง YouTube เพจ นั่นบ่เป็นหยังครับผมเนาะแบ่งปันให้ฟรีๆพี่น้องครับผมเนาะ เปิดสร้างรายได้กันนะครับผมเนาะผู้ใดมี รู้ทางมีแนวทางเหตุไปนะครับผมเนาะแบ่งปันกันให้ฟรีๆครับผมข้อมูลมาเร็วลงให้ไวตามนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาเบิ่งเอาครับผมเนาะเอาให้โชคดีมั่นๆกันนะครับผมอย่าลืมนะครับผมถ้าชอบถ้ามัก นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อกดหัวใจนะครับผมเนาะคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้แอดบ่าวพัดด้วยนะครับผมเนาะขอพี่น้องทุกท่านโชคดีครับผมเนาะรอบต่อไป 16 กรกฎาคม 2568 พี่น้องวันที่ 16 ตรงกับวันพุธนะครับผมเนาะตรงกับวันพุธเด้อพี่น้องเด้อ เอามันๆกันพี่น้องครับผมเนาะ ตามนี้นะครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับผมเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับผม